ผักเคลมีวิธีการปลูกอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือวิธีปักชำกิ่งแขนง และวิธีที่สองก็คือวิธีการเพาะเมล็ดแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงกระถางเพื่อปลูกค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกทั้งสองวิธีรวบรวมให้อยู่คลิปเดียวกัน รวมทั้งวิธีการดูแลบำรุงให้ผักเคลเจริญงอกงามให้เราเก็บกินตลอดทั้งปีค่ะ ผักเคลเป็นผักที่ปลูกแล้วมีอายุยืนยาวได้มากกว่าหนึ่งปีนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆค่ะ วันนี้จะพามาชำกิ่งผักเคลด้วยแขนงค่ะ รับรองค่ะ ถ้าทำแบบนี้รากงอกแน่นอนค่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นผักเคลที่ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ ก็ปลูกไว้สองกระถางค่ะ เราก็จะให้ผักเคลแตกแขนงนี้ต้องเด็ดยอดผักเคลนะคะ ไปดูวิธีการเด็ดยอดผักเคลกันค่ะ ก็ใช้วิธีการหักยอดผักเคลออกเลยนะคะ ผักเคลที่เราหักและเด็ดยอดออกนี้เราก็ไปทำกับข้าวกินได้หรือว่าไปปั่นเป็นน้ำผักเคลได้นะคะ ก็จะเด็ดยอดออกทั้งสองต้นเลยนะคะ หลังจากที่เด็ดยอดผักเคลแล้วเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็รอวันให้ผักเคลแตกยอดออกมาค่ะ เคลใบหยิกหลังจากที่เด็ดยอดไปแล้วเจ็ดวันนะคะ แล้วเขาจะแตกแขนงขึ้นมาค่ะ นี่แตกแขนงขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ต้นสูงนะคะ แตกแขนงขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาแขนงนี้ไปขยายพันธุ์นะคะ นี่ก็ต้นเตี้ยนะคะ แตกแขนงขึ้นมาเช่นกันค่ะ หลังจากที่เด็ดยอดแล้วเจ็ดวันนะคะ เด็ดยอดวันเดียวกัน เดี๋ยวถ้าแขนงโตแล้วนะคะ คงเข้าฤดูหนาวพอดี แม่มะลิซ้อนก็จะตัดแขนงนะคะ ไปปลูกใหม่ให้ได้อีกหลายๆกระถางเลยค่ะ หลังจากที่เด็ดยอดแล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลา บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ แขนงของผักเคลก็โตแล้วค่ะ
ก็จะมาตัด มาตัดแขนงสองแขนงนี้นะคะ นำไปชำเพราะว่าเนี่ยขนาดแขนงก็เก็บใบกินหมดแล้วนะคะ มีอยู่สองต้นโตไม่ทันกินค่ะ ก็เลยว่าจะวันนี้จะมาปลูกด้วยการนำแขนงไปปลูกให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เดี๋ยวจะตัดแขนงให้ดูนะคะ
ก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ไปเช็ดมีดที่เราจะนำไปตัดแขนงผักเคลค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักเคลติดเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวผักเคลจะเฉาตายค่ะ ก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมีดออกให้สะอาดนะคะ
เวลาตัดจะไม่ตัดชิดลำต้นนะคะ เนี่ยจะให้เหลือห่างจากลำต้นประมาณครึ่งเซนค่ะ อุ้ย <laughs> นี่ ตัดออกมาแล้วนะคะ จะเอาส่วนนี้ไปปลูกค่ะ แล้วก็จะตัดอีกหนึ่งแขนงสำหรับส่วนที่เหลือนี้ก็จะให้เขาเจริญเติบโตในลำต้นนะคะ แล้วสำหรับต้นนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ แขนงก็ไม่ไม่ค่อยโต เหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวรอดูสักพักยังไม่ตัดเขาหรอกค่ะ แต่เก็บกินใบอยู่ เหมือนจะเหี่ยวผิดปกตินะคะ จะรอดูว่าจะรอดไหมต้นนี้ เหมือนเขาจะไม่แข็งแรงค่ะก็จะได้มาทั้งสองแขนงนะคะ ทั้งหมดสองแขนง โอ้ อันนี้กิ่งหัก เดี๋ยวก็เด็ดออกเลยนะคะ เด็ดออกใส่ปากเลยค่ะ กิน ก็จะตัดตรงนี้ออกหน่อยนะคะ เนี่ย ตัดกิ่งของผักเคลออกนี่ก็ตัดมาลักษณะเป็นปากฉลามแล้ว กิ่งตรงนี้ออกหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาแตกตาเร็วๆ เนี่ยก็จะเหลือไว้ใบสามใบนะคะ อันนี้ก็เหลือใบไว้สามใบค่ะ เนี่ยรอยเด็ดใบไปกินนะคะ เนี่ยเขาโตไม่ทัน ต้องปลูกเพิ่มค่ะอันนี้ก็รอยตัดไปกิน ตัดใบไปกินหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะตัดกิ่งตรงนี้ออก อันนี้เขาก็เป็นปากฉลามอยู่แล้วนะคะ ตัดออก เนี่ยก็เหลือส่วนนี้ไปชำ เดี๋ยวจะแช่น้ำยาเร่งรากสักสิบห้านาทีนะคะและนี่ก็จะเป็นน้ำยาเร่งรากที่ทำแช่ตู้เย็นไว้นานนานแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ วันนี้จะได้ใช้ละ นี่จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่แค่หนึ่งช้อนกาแฟก็พอ เนี่ยหนึ่งช้อนกาแฟนะคะ คนเลย หลังจากนั้นก็เอา เอาผักเคลนะคะ แช่ลงไป แช่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมกระถางเตรียมดินไว้ชำผักเคลก่อนค่ะ จะใช้ดินตัวนี้แหละค่ะ ปักชำผักเคลนะคะ ดินตัวนี้หมักไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ ก็หมักมีดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนค่ะ เดี๋ยวก็จะ เอาดินตัวนี้นะคะ ใส่กระถางหกนิ้ว แล้วก็ ปักชำผักเคลค่ะ นี่ก็จะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นของดินนะคะ ก็นำแกลบดำเนี่ย เนี่ยเป็นแกลบดำเทลงเมื่อสักครู่นะคะ มาผสมหน่อยนึง เพราะแกลบดำนี้จะอุ้มน้ำได้ดีค่ะ จะทำให้ผักเคลงอกเร็วยิ่งขึ้นเนี่ย กิ้งกือ กิ้งกือมาช่วยย่อยสลายดินนะคะ มีประโยชน์นะคะ เอ่อ จับโยนเข้าดงกล้วยไปเลย ตักโยนค่ะ ไม่ใช่จับโยน ไม่ ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่หรอกค่ะ กิ้งกือ อ่า นี่ก็ผสมแกลบดำแล้วนะคะ แกลบดำก็ประมาณหนึ่งส่วนค่ะ กะกะเอาไม่มากนะคะ ผสมด้านบนเลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ดินด้านบนนะคะ ก็ ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ แล้วแต่มี เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ จะเป็นใบไม้สดอย่างเดียวก็ได้ ใบไม้แห้งอย่างเดียวก็ได้ หรือผสมกันก็ได้ นี่แม่มะลิซ้อนไม่มีใบไม้แห้งนะคะ ก็ใช้ใบไม้สดแทน แล้วก็ ใส่เปลือกไข่รองลงไปด้วย นิดหน่อยนะคะ นี่เปลือกไข่ก็ประมาณสองฟอง เพื่อ ใส่เปลือกไข่รองลงไปก็เพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้ดินค่ะ อ่ะ อันนี้ได้หนึ่งกระถางแล้วรองแล้ว คราวนี้ก็อีกหนึ่งกระถางนะคะ ได้แล้วหนึ่งกระถางนะคะ คราวนี้ก็อีกหนึ่งกระถาง ก็ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นเหมือนกัน แล้วก็ใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยประมาณสองฟอง แล้วก็ใส่ดินเลยค่ะ เนี่ยตักดินที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปเลย ใส่ให้เต็มกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวใบไม้ก็ยุบ กระถาง กระถางนี้ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ใส่ให้เต็มเลยค่ะ เนี่ย อืม เลือก ดินตรงละเอียดละเอียดหน่อยก็ได้ ตรงไหนที่มันเป็น ก้อนก็ตักออกนะคะ เตรียมดิน เตรียมกระถางเตรียมดินแล้วนะคะ เราก็มาปลูกเลย นี่ ผักเคลสองต้นนี้นะคะ ใช้ช้อน ควักให้เป็นหลุมค่ะ แล้วก็ปลูกผักเคลลงไปเลย บีบดินนิดนึงให้แนบกับลำต้น อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น้ำที่ แช่น้ำ น้ำที่ใส่น้ำยาเร่งราก แช่กิ่งผักเคลเมื่อกี้นะคะ แช่แขนงผักเคลเราก็ลดลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยนะคะ บำรุงดิน ได้แล้ว แล้วก็รดน้ำ นำผักเคลไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ นำผักเคลไปวางไว้ในร่มจนกว่าผักเคลจะติดราก เราค่อยนำออกมาตากแดดค่ะ นี่
หลังจากปักชำผักเคลแล้วเราไปวางไว้ในร่มก็รดน้ำทุกวันค่ะ รอจนผักเคลจะออกรากแล้วก็เจริญเติบโตเราก็ค่อยมาย้ายลงกระถางแปดนิ้วขึ้นไปค่ะ เพราะว่าผักเคลเนี่ยจะมีอายุยืนอยู่นะคะ อายุยืนมากกว่าหนึ่งปีค่ะ ถ้าเราย้ายผักเคลลงกระถางใหญ่ลำต้นก็จะใหญ่ ถ้าย้ายลงกระถางเล็กลำต้นก็จะเล็กค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกผักเคลอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการปลูกผักเคลด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ การปรุงดินเพาะเมล็ดผักเคลก็จะเหมือนการปรุงดินปลูกผักเคลด้วยกิ่งแขนงเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราเลือกดินส่วนที่ละเอียดที่สุดมาเพาะเมล็ดผักเคลค่ะ ใช้ไม้จิ้มให้เป็นหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดผักเคลลงไปนะคะ รดน้ำลงไปไม่ต้องกลบก็ได้ค่ะ พอเรารดน้ำเนี่ยดินหน้าปากหลุมก็จะ ไหลลงทับเมล็ดเองบางๆ ก็จะทำให้ผักเคลงอกเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ผักเคลงอกพร้อมที่จะย้ายต้นกล้าแล้วนะคะ มีใบเลี้ยงสองใบใบแท้สองใบ เราก็จะย้ายต้นกล้าลงกระถางเลยค่ะ ใช้ช้อนควักผักเคล ออกมาจากกระถางนะคะ แล้วก็ให้ตุ้มดินติดมาด้วย เพื่อไม่ให้รากของผักเคลบอบช้ำค่ะ แล้วก็ปลูกลงไปให้ใบเลี้ยงด้านล่างสุดจุดกับดินเลยค่ะ รดน้ำผักเคลทุกวันค่ะ วันละหนึ่งครั้ง จะเช้าหรือเย็นก็ได้ ผักเคลไม่ชอบแฉะมากนะคะ รดพอชุ่มพอ ถ้าแฉะมากๆ ผักเคลจะรากเน่าตายค่ะ ศัตรูของผักเคลก็คือ หนอนแล้วก็เพลี้ยอ่อนค่ะ ถ้าเราจะป้องกันเนี่ยเราก็ต้องฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชหรือน้ำส้มควันไม้ก็ได้แล้วแต่มีนะคะ ฉีดพ่นแบบป้องกันค่ะ ฉีดพ่นทุกๆสามวันช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าเพลี้ยหนอนจะออกหากินช่วงนี้ หรือว่าถ้าเราเห็นตัวหนอนก็เก็บตัวหนอนใส่ถุงทิ้งถังขยะเลยค่ะ ผักเคลเป็นผักที่ชอบแดดจัดนะคะเราควรยกกระถางผักเคลให้โดนแดดตลอดทั้งวัน หรือว่าถ้าไม่มีแดดจริงๆ ไม่มีพื้นที่ก็ให้ผักเคลโดนแดดครึ่งวันก็ได้ค่ะ ช่วงฤดูฝนนะคะ เราไม่ควรให้กระถางผักเคลนี้ตากฝน ถ้าฝนตกเราควรยกกระถางผักเคลเข้าร่มหลบฝนก่อน แล้วก็ถ้าฝนหยุดตกค่อยยกกระถางออกมาให้ผักเคลโดนแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ การรดน้ำผักเคลต้องการน้ำทุกวัน เรารดน้ำทุกวันนะคะ แต่ว่าสภาพดินนี้ต้องโปร่งร่วนซุย ไม่แฉะ เพราะว่าถ้าแฉะเมื่อไหร่ผักเคลมีความชื้นก็จะรากเน่าตายค่ะ ต้องระวังเรื่องความร่วนซุยของดิน แล้วก็การระบายน้ำด้วยนะคะ ให้ต้องระบายน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ ผักเคลถึงจะไม่เฉาตายค่ะ การให้ปุ๋ยผักเคลนะคะ ควรให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้แล้วแต่มีนะคะ ครั้งละสองช้อนโต๊ะสองสัปดาห์ต่อครั้งค่ะ แล้วก็บำรุงผักเคลด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร รดทุกๆเจ็ดวันค่ะ และเพื่อให้ผักเคลโตเร็วเป็นสามเท่า ลำต้นแข็งแรง รากแข็งแรง เราควรราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อัตราส่วนการใช้สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร รดทุกๆสามวันค่ะ นอกจากนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยย่อยธาตุอาหารในดินด้วยนะคะทำให้ผักเคลเนี่ยดูดซับไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ ผักเคลที่เห็นนี้ปลูกด้วยการปักชำกิ่งแขนงและปลูกด้วยการเพาะเมล็ดย้ายต้นกล้า ซึ่งพอโตแล้วแยกไม่ออกเลยจำไม่ได้เลยค่ะว่าต้นไหนปลูกด้วยการเพาะต้นกล้า ต้นไหนปลูกด้วยการปักชำกิ่งแขนงนะคะ ดีทั้งสองอย่างเลยค่ะ การปลูกผักเคลสองวิธีนี้ ทราบวิธีการปลูกผักเคลแล้วอย่าลืมหาผักเคลมาปลูกกันนะคะ ผักเคลใบหยิกทำอาหารกินได้อร่อยมากนะคะ จะกินสุกหรือว่ากินดิบก็อร่อยทั้งคู่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
หนูง่วงนอนเหรอลูก ขวัญ ง่วงนอนเหรอลูก ดุยดุย น้องขวัญหนูง่วงนอนเหรอลูกบ่นอะไร บ่นอะไร หืม บ่นอะไร บ่นอะไรลูก จ้า หืม นอนซะยายไม่กวนดอกนอนซะ
ทองหยอดทำไมไม่แทะล่ะลูกหืม เนี่ยเห็นไหมน้ำหวานแทะจะหมดแล้ว หืม ทองหยอดกลัวฟันหักเหรอ ฮะ ทองหยอดกลัวฟันหักเหรอลูกโอ้ยเห็นน้ำหวานไหมน้ำหวานแทะอย่างอร่อยอร่อยเลยนู่นน่ะ อร่อยไหมลูกน้ำหวาน แทะเลย ทองหยอดยังไม่แตะเลยให้ไปเกือบชั่วโมงแล้ว หืม ยายไม่แย่งหรอก ก็ยายเป็นคนซื้อมาต้มให้ทองหยอดไงยายจะแย่งทองหยอดทำไมหืม โห เสียงน้ำหวาน เสียงน้ำหวานแทะ กรับกรับกรับใช่ไหมลูกหืม
ก็ซื้อกระดูกข้อหมูมาต้มให้น้ำหวานกับทองหยอดกินทุกสัปดาห์เลยค่ะ น้ำหวานกินแบบอร่อยอร่อย เพราะว่าฟันดียังอายุน้อยอยู่ แต่ทองหยอดน่าสงสารมากนะคะ กินไม่ได้ นั่งเฝ้าจนถึงบ่ายค่ะ ถึงยอมให้น้ำหวานกินเนี่ย นั่งเฝ้าแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็กินไม่ได้ เพราะว่าทองหยอดไม่มีฟันค่ะ ต้องทำอาหารนิ่มๆให้ทองหยอดกินค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อรา ฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็กิ่งพันธุ์มะตูมแขก กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ เมล็ดผักกรีนโอ๊กเรดโอ๊กแล้วก็เมล็ดผักปัง แล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดขาว เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งจำหน่ายด้วยนะคะ ก็อย่าลืมทักมาเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ